สวัสดีครับ เคยไหมครับว่า บางครั้งเราอยากจะจำอะไรสักอย่างมันจำไม่ได้สักที ส่วนในเรื่องที่เราไม่อยากจำอ่ะจำแม่นมากเลยนะครับ ทำไมมันเป็นแบบนั้น และเรามีวิธีอะไรไหมที่เรื่องไหนที่เราอยากจะจำและเราจะจำมันให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องไหนที่เราไม่อยากจะจำ เราจะทำยังไงกับมันดี เราจะลืมมันได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เหตุผลส่วนตัวนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมาเล่าในมุมมองของผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมทำแล้วมันก็ได้ผลนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ไม่ได้เชี่ยวชาญโรคทางด้านจิตใจแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าทั้งหมดที่พูดวันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็ทำมากับตัวเองนะครับ อ่ะ เริ่มจาก สิ่งที่เรา ไม่อยากจำก่อน นะครับ ไม่อยากจำแต่มันดันติดหัวเราเนี่ยจำแม่นเป๊ะเลยทำไมนะครับ อ่ะท่านลองสังเกตก่อนว่ามันคือเรื่องอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องที่ท่านอาจจะมีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับมัน เช่นเรื่องนี้มันน่ารำคาญ มันน่าหงุดหงิด มันโกรธ มันโมโห มันซึมเศร้า เอาแฟนเก่าลืมไม่ได้สักทีเลย เฮ้ย ได้ยินเพลงนี้ขึ้นมาคิดถึงตอนนั้นทุกทีเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางครั้งเป็นกรณีที่ สะเทือนจิตใจมากๆ เช่น ไปที่โรงพยาบาลแล้วมีญาติคนหนึ่งเสียนะครับ แล้วมันจำติดตาเลย ต่อไปเราเห็นโรงพยาบาลเราคิดถึงญาติคนนั้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หรือบางครั้งเรา ไป ฟังเพลงบางอย่างแล้วมันตรงกับชีวิตเราแล้วโอ้โห มันรู้สึกขึ้นมาเลยนะครับ ภาพพวกนั้นมันโผล่ขึ้นมาหมดนะครับไอ้อย่างเงี้ยนะก็มักจะเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจำแล้วมันก็ดันจำได้นะครับ หรือบางครั้ง เรารู้สึกว่า สิ่งที่เรา ทำเนี่ยมันเราทำถูกนะ แต่มันไม่ยุติธรรมเลยที่เรามาโดนลงโทษนะครับ หรือว่าเรา ทำเนี่ยเราทำเต็มที่แต่โดนเจ้านายด่า แต่คนที่มันได้หน้าไปคือเพื่อนเราที่มันไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แล้วมันโบยความผิดมาให้เราอ่ะเราดันจำได้แม่นเลยเรื่องพวกนี้นะครับ แต่พอ มันเป็นเรื่องที่เราอยากจะจำเช่นเราอยากจะท่องหนังสือ อยากจะจำชื่อคน อยากจะอ่านอะไรให้มันจำได้แม่นๆนะครับ มันจำไม่ได้ทีอ่านเข้าไป10รอบแล้วไม่เห็นมันจะจำได้เลยทำไมมันเป็นแบบนั้น อ่ะท่านเห็นข้อแตกต่างอะไรไหมของเหตุการณ์เหล่านี้ที่เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไป ลองเงียบๆแป๊บหนึ่งแล้วลองคิดดู แล้วใครจะกด pause วิดีโอแล้วลองคิดดูก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งมันทำให้ท่านจำได้เนี่ยคือความรู้สึกครับ ความรู้สึกนี่แหละนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการจำมันเอาไปผูกกับอะไรขึ้นมาแล้วล่ะก็มันจะทำให้ท่านจำสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เช่น ความรู้สึกทางด้านอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นโกรธมาก เสียใจมาก เฮิร์ตมากนะครับ จะเป็นคนที่รู้สึก ผิดหวังมากๆ ช้ำใจมากๆนะครับ มันจะยิ่งทำให้ท่านรู้สึกจำได้เป๊ะเลยนะครับ เรื่องพวกนั้นจะผุดขึ้นมาในหัวเลย ตกใจมากกลัวมากอาจจะจำได้นะครับแต่ก็มีบางกรณีครับ กลัวมากแล้วก็มันจะมีกลไกบางอย่างของสมองทางด้านเกี่ยวกับจิตใจที่ทำให้ท่านจำเรื่องนั้นไม่ได้เลย หายไปจากหัวลบออกไปเลยนะครับ เก็บไว้ในส่วนลึกของสมอง ซึ่ง อันนั้นผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ถ้าสงสัยยังไงไปถามหมอทางด้านจิตเวชเขาจะเล่าให้ท่านฟังได้ดีกว่านะครับ เรื่องพวกนี้นะฮะ แต่ผมจะไม่พูดถึงตอนนี้แล้วกันนะครับ แต่ไม่ใช่เฉพาะความรู้สึกในแง่ไม่ดีนะครับ ความรู้สึกในแง่ดีก็สามารถที่จะทำให้ท่านจดจำอะไรบางอย่างได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า ท่านฟังเพลงเพลงหนึ่งแล้วรู้สึกมันฮึกเหิมเหลือเกิน มันก็จะทำให้ท่านรู้สึกว่าจำช่วงเวลานั้นได้นะครับจำสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ตอนนั้นได้ เช่นว่า เนี่ยไปออกกำลังกายแล้ว ฟังเพลงอันนึงเนี่ย เพลงอันนั้นมันรู้สึกว่ามันฟังตอนที่ท่านกำลังมีความสำเร็จในชีวิตส่วนหนึ่งอะแล้วท่านรู้สึกว่าเพลงนั้นมันดังขึ้นมาหัวแล้วโอ้ยมีแรงขึ้นมาเลยทันทีนะครับ แล้วก็นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นน่ะ แบบเนี้ยก็เป็นความรู้สึกในแง่บวกนะครับ หรือบางกรณีฟังเพลงแล้วก็อ่านหนังสือบางอย่างไปด้วยมันจะทำให้รู้สึกว่าเพลงนี้มันไปผูกกับหนังสือตรงนั้นนะก็ทำให้ท่านจำได้ว่าไอ้หนังสือที่ท่านอ่านในตอนที่เพลงนั้นดังอยู่เนี่ยมันเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอะไรท่านอ่านอะไรอยู่นะครับ มันก็จะมีเช่นนี้ขึ้นมาได้นี่ก็เป็นความรู้สึกในแง่บวกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่ท่าน ไม่อยากจะจำอะไรแล้วมันไม่ลืมสักทีนะครับมันเป็นเพราะว่าท่านเอาความรู้สึกของท่านลงไปผูกกับมันนั่นเองนะครับ วิธีแก้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ความรู้สึกตัวเนี้ยมันหลุดออกจากสิ่งที่ท่านไม่ต้องการจะจำมันนะครับ ทำยังไงดีนะครับส่วนตัวผมนะครับมีหลายๆวิธี ของแบบนี้นะครับจะต้องรีบแก้ตั้งแต่แรกที่ท่านรู้ตัวถ้าไปแก้ตอนมันสายไปแล้วมันจะยิ่งยากมากๆเลยเช่น สมมุติว่าท่านไม่อยากจะจำวันวันหนึ่งเลยแหละที่ท่านเสียใจมากๆกับเรื่องที่อะไรที่ท่านทำไปสักอย่างเนี่ยครับวันนั้นท่านจะต้องรีบแก้เลยถ้าท่านปล่อยให้มันเนิ่นนานไปเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วความรู้สึกนั้นบังเอิญมันอยู่กับท่านมันจะแก้ยากละนะครับถามว่าผมแก้ยังไงในวันที่ผมรู้สึกไม่ดีอย่างนั้นผมจะรีบไปออกกำลังกายเลยนะครับออกให้มันเหนื่อยที่สุดเท่าที่จะเหนื่อยได้เลยครับอะไรก็แล้วแต่เช่นทำเบอร์ปี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งความคิดนั้นมันหายไปจากหัวนะครับ หรือไปว่ายน้ำไปวิ่งไปเล่นเวทไปอะไรก็ได้เอาแรงไปลงกับอย่างอื่นเพื่อที่จะดึงความสนใจของร่างกายของสติให้มันไปอยู่กับกล้ามเนื้อกับการหายใจกับการออกกำลังกายนะครับมันจะได้ไม่ไปฟุ้งซ่านกับสิ่งที่ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะจำนะครับ แล้วพอการทำแบบนี้ตั้งแต่แรกที่เริ่มมีปัญหาเนี่ย มันแน่นอนการออกกำลังกายจะทำให้เราใช้แรงไปในทางที่เราอยากจะใช้นะครับแล้วก็เป็นการหลั่งฮอร์โมนที่ เกี่ยวข้องกับความสุขเช่นฮอร์โมนเอนโดรฟินพวกนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นพอเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องพวกนั้นที่เราไม่อยากจะจำเนี่ยมันก็จะเริ่มลดความสำคัญลงแล้วนะครับพอมันเริ่มลดความสำคัญลงผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งซึ่ง เป็นวิธีในการทำของผมซึ่งผมรู้ว่าหลายๆคนอาจจะทำไม่ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมรู้ตัวแบบนี้มาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วผมลองทำแล้วมันทำได้ก็คือ การที่ผม แยกจิตใจของตัวเองออกมาแล้วมองเข้าไปในตัวเองดูซิว่าไอ้ความรู้สึกที่เราไม่ชอบแบบนี้ ทำไมเราถึงไม่ชอบแล้วเราแก้มันได้ไหม เหมือนกับการที่ผมดูทีวีอยู่นะดูทีวีรายการอะไรไม่รู้ แล้วดูหนังแล้วกันสักเรื่องนึงแล้วผมเห็นพระเอกนางเอกมัน โอ้ยพระเอกมันโง่เหลือเกินทำไมมันเห็นผู้หญิงคนเนี้ยที่มันแปลงร่างเป็นผู้ชาย คือ มันจะดูไม่ออกเลยแค่ติดหนวดอย่างเงี้ยแล้วมันดูไม่ออกโอ้ยเราหงุดหงิดมากเลยแค่ผู้หญิงติดหนวดแล้วมันกลายเป็นผู้ชายเลยเหรอเฮ้ย พระเอกมันโหโง่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจไปกับมันถามว่าผมทำยังไงก็ เฮ้ยเราเป็นคนดูนะเราลองคิดว่าถ้าเราเป็นคนดูเราดูในนั้น เราไม่เห็นต้องมีหงุดหงิดอะไรกับเขานะมันเป็นแค่การแสดงธรรมดาเขาก็อยากจะให้มันง่ายเขาก็คงไม่มีใครไปนั่งแต่งหน้าผู้หญิงให้มันเหมือนผู้ชายเป๊ะหรอกเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางเรื่องผมก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันวุ่นวายซะเหลือเกินในเรื่องนั้นถามว่าทำยังไง ก็ปิดทีวีปิดทีวีแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดความเงียบ นะครับเกิดความเงียบเกิดความที่เฮ้ยไอ้เรื่องที่เราสับสนทุกๆอย่างมันหายไปเหมือนกับเราสับสนอะไรสักอย่างเราดึงปลั๊กออกเลย ดึงปลั๊กออกจากทีวี ไม่มีอะไรให้สับสนอีกต่อไป นะครับนะคิดอย่างเงี้ยมันยิ่งทำบ่อยยิ่งทำให้รู้สึกว่าสามารถแยกจิตใจออกมาจากตัวเองได้แล้วก็มองเข้าไปในตัวเองเหมือนกับเรามองทีวีนั่นแหละครับแล้วมันก็เลยทำให้เราสามารถตั้งเหตุผลได้เฮ้ย เราจะไปอะไรกับมันนักหนานะเขาแสดงของเขาอะเราไปยุ่งอะไรเขาด้วยเราไม่เห็นต้องยุ่งนี่เราก็อยู่ของเราคือพระเอกเขาจะตาถั่วเห็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมันก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเรานี่ถูกไหม นะครับอะไรทำนองนี้นะครับคือถ้าเราทำได้แบบนี้บ่อยๆร่วมกับการที่เราตัดอะไรออกไปเร็วๆเนี่ยก็จะทำให้เรื่องที่เราไม่อยากจำมันหลุดออกไปได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องที่มันนานๆละ เช่นมันเราดันไม่รู้แหละไม่รู้อะไรมันดันฝังหัวเรามานานมากๆเลยเช่นว่า เกิดว่า บอกพ่อแม่เราอย่างเงี้ยสอนให้เราต้องประหยัดนะครับ แต่มันไม่ได้กลายเป็นประหยัดธรรมดามันเป็นสุดยอดการประหยัดเช่นว่า นิดนึงก็ไม่ได้ขี้เหนียวสุดๆเลยนะครับแต่เรารู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีแต่ว่าเราติดแล้วเราลืมมันไม่ได้เลย ภาพพ่อแม่เราผุดขึ้นมาในหัวเลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องทำแบบนี้นะ ถามว่าจะลืมมันได้ยังไงนะครับไอ้ของแบบนี้มันจะยากละ แต่ว่าวิธีในการจัดการก็คือจะต้องใช้เหตุผลอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับคือดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์เป็นคนนอกแล้วมองเข้าไป จะดีที่สุดนะครับ ดึงตัวเองออกมาเป็นคนนอกแล้วมองเข้าไปในเหตุการณ์ ท่านจะรู้เลยว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นมันไร้สาระ มันไม่มีประโยชน์ คิดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ ง่ายๆเลย สมมุติมีเพื่อนของท่านมาปรึกษาท่านเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เช่นว่าแฟนของเพื่อนเขาอาจจะชอบกิน ชอบแบบกินกล้วย แต่ว่าชอบปอกกล้วยจากตรงหาง แต่ว่าตัวเขาอยากจะปอกจากตรงหัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาบอกว่าทะเลาะกันเรื่องนี้ท่านรู้สึกว่างี่เง่ามากเลยนะทะเลาะกันอะไรเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าท่านเป็นคนให้คำปรึกษาเขาว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลยถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าท่านเป็นอยู่ในบริบทเดียวกับเขา เช่นว่าถ้าท่านเป็นหนึ่งในผู้ชายหรือผู้หญิงในนั้นเนี่ย การแค่แกะกล้วยเนี่ย มันอาจจะแบบโหเป็นเรื่องใหญ่มากมายที่จะต้องทะเลาะกันเลยก็ได้นะครับถูกไหมฮะ งั้นแค่ท่านดึงตัวเองออกมาแล้วท่านมองเข้าไปสถานการณ์แบบนั้น ท่านจะรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ต้องเอาอารมณ์ลงไปเล่นนะ แล้วหัดทำบ่อยๆเนี่ยท่านก็จะสามารถแยกเอาอารมณ์ออกมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะลืมสิ่งเหล่านั้นได้ หรือลดความสนใจของท่านในเรื่องพวกนั้นลงได้ ลดความสำคัญของเรื่องเหล่านั้นลงได้นะครับ ทีนี้มาถึงในแง่ประโยชน์ของ วิธีในการที่จะจำให้ได้ อย่างที่ผมบอกถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ท่านสามารถเอาอารมณ์ความรู้สึกไปผูกกับเรื่องอะไรสักอย่างได้แล้วล่ะก็ โอกาสจะจำเรื่องพวกนั้นนะมันจะดีมากขึ้นนะครับ อารมณ์ความรู้สึกนั้น สามารถทำได้หลายแบบนะครับ เช่นผมเคยสอนวิธีในการจำของผมไปแล้วนะครับ การจำของวิธีของผมก็คือ มีจริงๆมีหลากหลายวิธีนะครับ วิธีหนึ่งที่ผมใช้ก็คือเป็นการจำแบบเชื่อมโยงนะครับ เช่น ผมอาจจะ จำทางจากบ้านผมที่เมืองไทยไปที่พารากอนนะครับขับไปได้ทางถนนเส้นหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถนนมันทำถูกมันมีการทำถนนมีอุบัติเหตุแล้วมันไปไม่ได้ ถ้าผมรู้อยู่ทางเดียว มันก็ไปพารากอนไม่ได้ ถูกไหมฮะผมก็ต้องรู้ทางอื่นด้วย มีทางลัดทางอะไรไหมเราก็ค่อยๆเรียนรู้ทางลัดพวกนั้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำให้ต่อมาเราก็รู้ว่าอ๋อมันมี 3-4 ทาง ซึ่งเราสามารถไปจากบ้านเราไปถึงพารากอนได้ ถ้าทางหนึ่งมันปิดลงไปเรามีอีก 3 ทาง นะครับ แบบนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่า ถ้าเราต้องการจำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีหลักในการจำหลาย ๆ แบบพร้อมกันเนี่ย ถ้าเราลืมวิธีหนึ่งไป มันก็ยังมีอีก 3 วิธีที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการจำได้อยู่ดีนะครับ นะครับ ในทางการแพทย์ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราพูดเรื่องโควิดนะครับ โควิด มันเป็นเชื้อไวรัสนะ มันเป็นเชื้อโคโรนาไวรัส มันเข้าไปที่ทางเดินหายใจของเรา มันเข้าไปที่เซลล์อะไรนะครับ เซลล์ทางเดินหายใจของเรามันเป็นเซลล์เยื่อบุนะครับ เอ๊ะ เซลล์เยื่อบุมันเป็นเซลล์อะไรนะครับ ผมก็จะถามตัวเองไปเรื่อย อ๋อ ในทางการแพทย์มันเป็น บางส่วนเป็นเซลล์ squamous บางส่วนมันเป็น respiratory columnar cell มี ciliated cell อย่างเงี้ยนะครับผมทั้งจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเท่าไหร่นะครับมันจำแค่อย่างเดียวก็ได้ใครจะไปยิบย่อยอะไรอย่างผมนะครับผมไม่ได้สนใจนะครับแต่ว่าการที่เรามีรายละเอียดมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจำอะไรได้ดีขึ้นนี่ส่วนหนึ่งเป็นวิธีการจำของผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเอาไปผูกกับอารมณ์เช่นบางครั้งผมอ่านหนังสือบางเรื่องเนี่ยผมฟังเพลงอยู่มันทำให้ผมจำได้เลยว่าเอ้ยอ๋อเสียงเพลงนี้ตอนนั้นเรากำลังอ่านหนังสือเรื่องนี้อยู่นะครับ หรือการใช้ไฮไลท์แน่นอนว่าการใช้ไฮไลท์เป็นสิ่งที่ทุกคนเคยทำนะครับ ก็มันเป็นการที่ทำให้เรา จดจำตัวอย่างหนึ่งกับสีนะครับแต่ท่านต้องมีสตินะครับเพราะบางคนผมเห็นว่าขีดทั้งหน้าเลย เอ๊ะอย่างนี้มันจะไปได้อะไรขึ้นมานะครับอย่างนั้นท่านไม่ต้องขีดดีกว่าไหมครับ หรือไอ้ส่วนที่ท่านเว้นไว้นั่นคือข้อความสำคัญหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะผมเห็นบางคนขีดมันทุกอย่างนะครับบางคนมี5สีเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนขบวนการ5สีสมัยก่อนนะขีดมัน5สีแล้วอะไรมันสำคัญกันแน่นะครับ ท่าน จะต้องลองนะครับว่าโอเค ตั้งไว้เลยในหน้านั้นอะอะไรที่สำคัญให้ท่านสรุปออกมาได้ให้ได้1ประโยคพออ่ะหรือ3คำจบ ใน1หน้านะครับแล้วท่านก็ไอ้ขีดแค่3คำนั้นแหละ ส่วนถ้าท่านแบบคันไม้คันมือเฮ้ยมันไม่ได้มันต้องขีดอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีอย่างอื่นที่สำคัญอีก โอเคท่านใช้อย่างอื่นขีดอาจจะดินสอหรืออาจจะปากกาอะไรของท่านก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในหน้านั้นให้มันเป็น marker สีเหลืองแล้วกันสมมติ marker สีส้มสีเหลืองอะไรของท่านแล้วแต่ขีดไปแค่ประโยคนั้นคำคำนั้น พอ แค่นั้น แล้วใช้สติเอาสีมาผูกกับความคิดความอ่านที่ท่านมี มันจะทำให้ท่านจำสิ่งเหล่านั้นได้นี่คือการผูกความทรงจำนะครับ ท่านต้องลองดูนะ ผูกกับอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นบางคน นอกเหนือจากไปผูกกับเสียงเพลงผูกกับ สีนะครับบางคนผมไปผูกกับห้องห้องหนึ่งนะครับเป็นการวิธีการจำแบบห้องเช่นผมรู้ว่าห้องนอนของผมเนี่ยเข้าไปแล้วมันหน้าตามันเป็นยังไงเช่นมีเก๊ะ3ชั้นอยู่ข้างนี้ตรงนี้มีเปียโนตรงนี้มีหน้าต่างนะครับท่านเอาความทรงจำไปแปะตามที่ต่างๆเช่น อ่านหนังสือเสร็จ เกี่ยวข้องกับโควิดนี่แหละหลับตาเลยหลับตาแล้ว เดินเข้าไปถึงในห้องลิ้นชักอันแรกเปิดออกมา อ๋อมันมีคำว่าโควิดเกิดจากโคโรนาไวรัสตรงนั้นแล้วก็คิดภาพ นะครับ เกะที่1มีอย่างนี้เกะที่2มีอะไรอ๋อยาเรมเดซิเวียมันใช้ในการรักษาโควิดมันเป็นยาฉีดนะ จะต้องให้ในช่วงเวลานี้อย่างนั้นนะครับทำอย่างเงี้ยนะครับ ให้สร้างความทรงจำยึดติดกับสิ่งของซึ่งท่านคุ้นเคยอยู่แล้วต้องเป็นของที่คนคุ้นเคยนะครับไม่ใช่ว่าไปยึดติดกับอะไรก็ไม่รู้ที่ท่านไม่รู้จักมาก่อนไม่ได้นะครับมันจะยิ่งไม่จำนะครับ นะ แล้วสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือห้องของท่านนั่นแหละครับเพราะว่าท่านก็นอนอยู่ในห้องของท่านทุกวันดังนั้นท่านก็ควรจะรู้ว่าอะไรทุกอย่างมันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าอย่างเช่นท่านรู้ว่าอ๋อเปิดเก๊ะมาตรงนี้มีถุงเท้าอยู่ เราก็เอาความทรงจำเราไปแปะสิครับ ถุงเท้านี้หมายถึงอะไร หมายถึงเรื่องประมวลกฎหมายมาตรานี้มันว่าด้วยโน้นนี้นั่น ถูกไหมครับ แค่นี้ก็เป็นวิธีในการจำอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นทำไมคนเราถึงจำบางอย่างไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าท่านไม่ได้เอาสติลงไปจดจ่อกับมัน แล้วก็ไม่ได้เอาอะไรไปผูกไว้กับมัน มันก็เลยจำไม่ได้ เราก็เลยต้องหาอะไรเอาไปผูกไว้กับมันอยู่เรื่อยๆนะครับ ผูกทางนึงมันก็อาจจะจำได้แล้วเดี๋ยวก็ลืม ถ้าท่านผูกหลายๆทางเหมือนผมที่จำถนนที่ไปพารากอนได้แบบ 4-5 ทางอย่างนั้นก็จะทำให้ผมสามารถที่จะจำสิ่งนั้นได้แม่นยำและนานมากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนมันก็ต้องมีข้อผิดพลาด ผมไม่ได้จำได้ทุกอย่างได้ตลอดเวลานะครับ ผมก็จำได้บางอย่าง แล้วก็มันมีเรื่องที่ผมลืมเช่นกัน เรื่องไหนที่ผมไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ได้ให้สติกับมันมาก ผมก็ลืมได้ง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของชื่อคน อันนี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญ ผมก็ไม่ได้จำเท่าไหร่นะครับ บางครั้งผมเห็นหน้าคนนี้เราเคยเจอนะ แต่เราไม่รู้เขาชื่ออะไร ก็บ่อยไปนะครับ แต่ว่าคนไหนที่ผมตั้งใจจะจำจริงๆเนี่ย มันไม่เคยลืมนะครับ จำได้แล้วก็จำได้เลยนะครับ ว่าคนนี้ชื่ออะไร เกิดวันไหนยังไงนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นได้น้อย เพราะว่าผมไม่มีเหตุผลที่จำเป็นจะต้องจำให้ได้จริงๆนะครับ คนที่มีเหตุผลให้จำให้ได้จริงๆ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านมีลูกค้าและท่านต้องรู้จักเนี่ย อันนี้ก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูนะครับ ส่วนตัวผมไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องทำแบบนั้นนะ แล้วบางคนก็แปลกดีว่ามันน้อยใจอีกว่า เอ้ย จำไม่ได้เหรอ อุตส่าห์ เนี่ยเจอบ่อยๆ ทำไมจำไม่ได้ ก็ความสนใจของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ถามเขาเหล่านั้นว่า อ้าว แล้วทำไมคุณจำเรื่องของการแพทย์ที่ผมจำไม่ได้เลยอะ ทำไมไม่รู้เรื่องเลย โอ้ จำไม่ได้เลย เหรอ แล้วเราจำ คุณจำอะไรได้นะครับ คือก็ต้องบอกว่าความสนใจของคนเราในการที่จะจำเนี่ยมันแตกต่างกัน ดังนั้นบางเรื่องของคนเราเนี่ยที่เราสนใจมันก็จะจำได้มากกว่า บางเรื่องที่เรา ไม่ค่อยสนใจในโดยธรรมชาติของเราแล้ว เราก็จะจำได้น้อยกว่านะครับ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจที่บางคนทำไมจำชื่อคนจำหน้าคนเก่งจัง แต่ในขณะที่บางคนไปจำอย่างอื่นเก่งกว่า เช่นอาจจะจำเรื่องของรถแข่งจำเสียงรถจำกลิ่นน้ำหอมได้ดี อ๋อ นี่กลิ่นอะไรกลิ่นดอกนี่นอกนั้นอ่ะคนนี้จำได้เก่งกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ธรรมชาติของคนนะครับ ส่วนคนที่ทำไม เรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่อยากจะจำแต่มันดันจำได้ก็เป็นเพราะว่าเอาอารมณ์ไปผูกติดกับมันนั่นแหละครับ ท่านต้องพยายามตัดอารมณ์ออกด้วยวิธีการต่างๆ แล้วจะต้องพยายามรีบทำตั้งแต่แรก รีบรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วรีบตัดมัน เช่นการออกกำลังกาย การดึงตัวสติของท่านออกมาอยู่ภายนอกและมองเข้าไปข้างในเป็นต้นนะครับ โอเค อันนี้เป็นวิธีส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคนไหนมีวิธีการอย่างอื่นที่ดีกว่า หรืออะไรก็เอามาแบ่งปันกันได้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ